เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนเต่าเลย
Wow.
เต่าหลวงพ่อเงินบางคลานนี่ครับอู้เป็นเหรียญครับ นี่ครับโบราณ
คืออะไร โอ้
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพนะครับพบกับผมเบลปีนั่นอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ฮะผมก็พาท่านผู้ชมนะมาล่าสมบัติบริเวณป่ามันสำปะหลังนะซึ่งตรงนี้ก็เจ้าของก็ได้ขุดออกไปแล้วนะครับแล้วก็หมายเนี้ยเป็นถือว่าเป็นหมายสุ่มนะครับซึ่งมาเดินสำรวจแล้วไม่เจอเศษไหแตกไม่เจอเศษซากอารยธรรมเลยว่าจะเป็นชุมชนเก่านะ ซึ่งก็ มั่วๆมานะครับไม่รู้ว่าจะมีของหรือเปล่านะฮะ ก็เลยต้องพิสูจน์กันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้สมบัติหรือของมีค่าจากหมายหมายนี้หรือเปล่านะครับและที่สำคัญนะครับขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับผมไปลุ้นกันเลย เนี่ยมาดูจุดแรกครับวันนี้ มาประเดิมจุดแรก เป็นหมายธรรมดานะครับหมาย ไม่มีเชื้อเลย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อยู่ดินก้อนนี้ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะจะเป็นอะไร
Wow!
ประเดิมชิ้นแรกเลยวันนี้นะฮะ ตกไปแล้ว อืม อะไรครับ <laughs> เดี๋ยว นี่เป็นลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนโอ้ตะกั่วนะฮะ เนี่ยเป็นตะกั่วนะครับเนี่ย ไม่มีเศษไหแตกแต่มีเศษกระสุนปืนโบราณ
Wow!
ประเดิมชิ้นแรกได้สวยงามนะวันนี้ นี่ครับ เหมือนจะอยู่ผิวดินนะ
Wow!
นี่ครับอู้เป็นเหรียญครับ ว้าว เหรียญโบราณไหม นี่ครับโบราณโบราณไหม เหรียญบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะนี่ เหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันนะฮะเหรียญเล็กนะครับเหรียญเล็ก มีมีแนวโน้มจะเป็นฝาสูงมาก แนวโน้มนะแนวโน้ม นี่ไง ฝาจริงเลยนี่สปอนเซอร์ครับ เป็นเรื่องปกติแล้วเจอฝาเจอขยะนะครับ เหมือนโลหะที่บางเฉียบ โอ้โหรางมดคันไฟด้วย แต่ก็ไม่ฟันธงนะของอยู่ใต้ดิน เราก็ประเมินไว้ก่อนเบื้องต้น ดูแค่นี้แค่ อืม เอ้ย สลักรถไถไหม
Oh no!
น่าใช่นะ นี่สลักรถไถ นี่ครับ มีแนวโน้มสูงมากว่าจะเป็นกระดาษฟอยล์ ไปไหนละ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย มาดูครับจะเป็นกระดาษฟอยล์ไหมเนี่ยกระดาษฟอยล์จริงๆ เพราะฟอยล์เนี่ยมีส่วนผสมของโลหะนะครับเครื่องก็เลยจับติดนะนี่ ซองขนมซองยาซองบุหรี่เครื่องจะจับติดหมดนะ เป็นโลหะนะ โอเคครับ ตรงนี้ไอดีค่อนข้างสวยนะมีลุ้นตรงนี้ มาละ อ้าวไหนอะ อู้เป็นเหรียญครับ นี่นะ ดูก่อนเป็นเหรียญอะไร เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินปีสองพันห้าร้อย นี่เป็นยุคต้นๆเลยของรัชกาลที่เก้านะเหรียญรุ่นนี้ เนี่ยยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดิน ปีสองพันห้าร้อยนะ โอเคครับ สวยงามสวยงามนี่ใช้กล้องไลฟ์สดดูด้วย กว้างมากเลยเนี่ย ก็ขากล้องอีก ได้เออไม่ต้อง ลึกด้วยนะอาจจะมีระยะหัวเข่าตรงนี้
Wow.
สองคืบโดยประมาณ น่าจะมีนะน่าจะนะครับน่าจะใช่ ดีนะดินขุดง่ายฝนเพิ่งตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว้าวยังไม่ถึงอีกนะ เกือบถึงโอ้ลึกเหมือนกันเนี่ยเลยหัวเขานะระยะอันนี้ เดี๋ยวขยายหลุมนิดนึง อุ๊ยสา ดูกันนะครับจะเป็นอะไร จะบอกนะว่าฝา <laughs> เดี๋ยว สัญญาณอยู่ขอบนี้น่าจะเป็นเหล็กนะ ส่วนมากอ่ะถ้าเป็นเหล็กนะหลุมเหล็กเนี่ย สัญญาณชอบจับติดอยู่ขอบจาน คืออะไร โอ้ ดูเลยผมฮูไว้ก่อน <laughs> ตกใจไว้ก่อน จริงถ้าเป็นของมีค่าห้ามทำแบบผมนะเดี๋ยวของเสียหายแต่นี่เป็นเหล็กนะ
Oh no!
โอ้รู้แล้วครับคืออะไร นี่ ควานกัน พอจะมองออกยังครับว่าคืออะไรนี่แตกเลย กระดิ่งวัวควายครับกระดิ่งคอนะนี่ กระดิ่งเก่าอ่ะก็ไม่เก่าอ่ะปัจจุบันนี่แหละนะ ลึกเลยดูความลึกนะดูความลึก ศอกหนึ่งพอดี เนี่ยความลึก ดีครับ
สวัสดีค่ะคุณศักดิ์ชัย
มาลุ้นตรงนี้กันนะฮะ
Wow!
อ้อ ขึ้นมานี้นะ มีสิทธิ์เป็นฝาสูงนะฮะมีสิทธิ์ เท่าที่ดูนะฮะจากหน้าจอ อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนเต่าเลย
Wow.
เฮ้ย อะไรเนี่ย เออแปลกเลยอันนี้แปลก เหมือนเต่าเลยนั่นเนี่ยมีหัวเลย สำริดนะเนี่ยใช่ป่ะ ไม่มั่นใจนะ เออ นี่แปลกๆครับถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เหมือนเต่าเลยใช่เต่าหลวงพ่อเงินบางคลานไหมเนี่ย เรามั่วไปก่อนนะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินบางคลาน <laughs> เฮ้ยมีขาด้วยนะดิ ใช่ป่ะ มีขาด้วย เดี๋ยวต้องไปหากล้องว่ากล้องสองตัววันนี้ นึกว่าฝา ไม่ทันนะ เนี่ย เหมือนจะอยู่ผิวดินนะ นี่ครับโอ้เป็นเหรียญครับ เหรียญโบราณไหม นี่ครับโบราณโบราณไหม เหรียญบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะนี่ เหรียญหนึ่งบาทปัจจุบันนะฮะเหรียญเล็กนะครับเหรียญเล็กนะนี่นะ โอเคครับ กระปิดกระปอยอย่างเงี้ยอย่าเป็นตะปูกับลวดเด้อ กระปิบกระปอยยังเลย กลัวจะเป็นตะปูหรือเลือดอยู่นะ ติดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยเสียงกระปิดกระปอยมันจะเป็นประเภทประเภทเนี้ยเนี่ยสมมติจะเป็นขยะแต่ก็ขุดเหมือนเดิมเนี่ยบ้าพลัง อาศัยบ้าพลัง เดี๋ยวก็มาสรุปผลงานครับในวันนี้นะครับนี่ผลงานที่ได้นะก็จะมี กระดิ่งคอวัวนะครับนี่สลักรถไถ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อย นี่เหรียญบาทปัจจุบัน กระสุนปืนนะครับแล้วตัวนี้เหมือนเต่าเลยไม่รู้เต่าวะ ไม่รู้อะไรอ่ะผมก็มั่วว่าเต่าไว้ก่อน โอเคครับก็ผลงานก็หมายสุ่มนะครับสุ่มมาแบบไม่มี ไม่มีเชื้อเลยปกติต้องต้องดูพวกเศษไหแตกเศษถ้วยชามแตกนะนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับเจอข้างทางก็เลยขอเจ้าของที่แล้วก็ลงเดินถ่ายคลิปนะครับโอเคนะก็ถือว่าผลงานพอหอมปากหอมคอนะครับพอได้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับโอเคนะครับหากท่านผู้ชมนะสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ที่มุมนี้นะครับนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ